มึงต้องมาเป็นแฟนกูหนึ่งวัน มึงต้องมาเป็นแฟนกูหนึ่งวัน ต้องมาเป็นแฟนกูหนึ่งวัน
กูไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คอนเทนต์วันนี้นะครับใจร้าวจะมาเป็นแฟนผมหนึ่งวันครับ ไปดูกันว่าจะเป็นไง ไปกันจับมือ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 
มีแอลกอฮอล์ปะ
ทุกคนจับมือจับมือจับมือไปกัน วันนี้เราเป็นแฟนกันนะเราก็จะป้อนไม้ อุ้ยเพื่อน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 
กูเช็ดเองได้ปะกูเช็ดเองได้ปะ
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเดอะเป็ดนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับเราไปบุกบ้านแอดวีกันนะครับเราไปอยู่กับแอดวีหนึ่งวันฮะก็มีกระแสตอบรับเยอะแยะมากมายว่าอยากให้ผมไปหาคนนั้นคนนี้และวันนี้ครับเราก็อยู่กับคนที่ทุกท่านคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับนั่นก็คือ ใจร้าว
สวัสดีครับ
มาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งวันของใจร้าวจะเป็นยังไงใจร้าวตัวตนที่แท้จริงเป็นยังไงนอก stream เป็นยังไงและผมมีคอนเทนต์พิเศษมาทำใจร้าวด้วยและเราจะทำอะไรกันในวันนี้เจอกันครับ โอเคครับผมตอนนี้ฮะเราก็อยู่กับใจร้าวนะครับผมกูคิดว่าคนดูเขาอยากเห็นแบบ moment ที่ไม่ใช่ใน stream
อืม
อยากรู้ตัวตนจริงๆเป็นยังไง
ตัวจริงกูแค่แบบนี้
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ย
เข้าสู่ part คำถามกันก่อนแล้วกันคำถามแรกอยากรู้ว่าปกติเนี่ยหนึ่งวันทำอะไรบ้าง
กินขี้ปีนอน ก็
อ่ะยี่สิบชั่วโมง
อ่ะถ้าเอาตั้งแต่ตื่นนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้นะจะตื่นสิบโมงครึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นช่วงก่อนๆตื่นบ่ายโมงเพราะว่าจะ
อืม
stream บ่ายสองแต่ตอนนี้รู้สึกว่าพอ stream บ่ายสองเนี่ยมันยังไม่ทันทำอะไรอ่ะมันก็ห้าหกโมงแล้วไงก็เลยแบบเฮ้ยอยากแบบ
อืม อ๋อ
stream ไวๆแล้วกันจะได้มีเวลาทำอย่างอื่น
ก็เลย stream สิบเอ็ดโมงครึ่งสามชั่วโมงบ่ายลง
อ่ะ
stream บ่ายสองกว่า
อ่ะ
ประมาณบ่ายสามเกมโนกินนี่บ่ายสาม
ประมาณบ่ายสาม พอ stream เสร็จปุ๊บ
ปั๊บบ่ายสามละ
สภาพเดี๋ยวให้ดู stream เสร็จปุ๊บผมต้องกินอะไรด้วย
ทำไมอ่ะพลังมันหมดเหรอ
หมดแรง <laughs> ก็หน่อย
คือใช้พลังเยอะ stream energy เยอะมากมึงล้นมาก
ใช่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 
ชีวิตปกติใช้ energy เยอะขนาดนี้ปะ
เอาจริงอะทุกคนผมอยู่คนเดียวผมจะเงียบมาก
จริงเหรอเป็นคนเงียบๆอ๋อ
มันแบบ เงียบเงียบเงียบ เงียบไอ้โอ้ มูโทนโอ้
โอ้โทษโทษโทษสาระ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 อ่ะ
จริงจังอยู่ โอ้ ก็คือมันจะเงียบๆทุกคนคือไม่ได้ออกอะไรก็เหมือนแบบนั่งเงียบๆคนเดียว
แต่พอใน stream ปั๊บเปิดกล้องปุ๊บกด stream ปุ๊บ
โอ้โหสวัสดีครับทุกคนครับอยู่วันนี้อยู่ผมใจร้าวเช่นเคยแต่วันนี้เราจะมาชกหน้าไอ้เป็ดกันครับ
ใส่ energy เข้าไป
อ่าใช่แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนเงี้ยถ้าเป็นเพื่อนที่แบบสนิทอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคนที่คล้ายๆใน stream เนี่ยทุกคน
สมมุติว่าเรียกเรียกกูใน stream
เฮ้ยเป็ดเป็ด
พอนอก stream ปั๊บ
ไอ้เป็ด
โอ้ยดูเรียวมากเลย
เออเออประมาณนี้ทุกคน
เอาประมาณนี้อ่า stream เสร็จบ่ายสามบ่ายสามเสร็จนอนแอ้งแม้งตรงนี้
นอนประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งเพื่อแบบ
นอนกิ้งไปกิ้งมาโง่ๆ
refresh ตัวเอง
ปากไม่มีแรงผมมันจะเจ็บคอง่ายทุกคนเขาจะเพราะว่าเราก็ใช้เสียงเราตะโกนนู่นนี่นั่น
ใช้คอบ่อยเลย
ทำไมต้องฉีดคอทุกคน
ฉีดคอ มุกกูมุกกู
พอพักเสร็จใช่ไหมทุกคน
อ่ะ
ก็จะมีจุดตรงที่ว่าบางทีก็ต้องมานั่งดูว่าเฮ้ยคลิปไหนเนี่ยเอาไปตัดได้บ้างอ่าต้องแก้คลิปไหม
อืม อืม
เดี๋ยวจะลงคลิปอะไรตอนเย็นนี้ปกติผมก็จะลง YouTube ประมาณห้าโมงไงทุกคน
เคยได้ยินว่าเมื่อก่อนนี้ตัดคลิปเองเลย
ใช่เมื่อก่อนตัดคลิปเองทุกคนครับทุกอย่างตัดเองหมดเลย
แล้วชอบคลิปที่ตัดเองหรือชอบที่คลิปที่ส่งตัด
ยังไงก็รู้สึกว่าคลิปที่ตัดเองอะสนุกกว่า
อวยอวยอวยตัวเอง
ไม่เพราะว่ามันเป็น feel ที่แบบเราเข้าใจตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
อ๋อ
อ่า แต่ถามว่าถึงจุดหนึ่งปุ๊บอะพอเราไม่ได้ตัดอะเราเรากลับมาตัดปุ๊บอะเป็นไอ้โง่เลยคิดเชี่ยไม่ออกเลยทุกคนแบบแบบนั่งนั่งเงี้ย เฮ้ยกูใส่เอฟเฟกต์เชี่ยอะไรวะ
สักทุ่มสองทุ่มแล้วตอนนี้ทำอะไร
ต้องมาเริ่มคิดละว่าจะเล่นอะไรดีผมจะ stream ประมาณสามทุ่ม
สามทุ่มนี่เป็น stream เลย
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์เลยเหรอ
เออถ้าบางถ้าบางทีอาจเล่นกับมึงเงี้ยอ่ะก็เอาวี
คือ อืม อ่า
บางทีไปเล่นกับไอเคฮะเกมแพ้เกมลับ
อ่า อ่า
อ่าเล่นกับเพชรนิกพี่ลิ้นอ่าอะไรอย่างงี้หรือบางทีบางอารมณ์ที่แบบคึก
อืม
เกมผีมาอ่ะก็เล่นเกมผีแต่ต้องแต่ต้องบอกว่าเกมผีเล่นบ่อยไม่ได้ทุกคนเพราะว่ามันขี้เกียจแสดง
เฮ้ย แสดงอะไรวะ
แสดงว่ากลัวไง
อ้าวมึงไม่ได้กลัวผีเหรอ
เอ้ยไม่ได้กลัว
จริงเหรอ
เออกูแสดงตลอดเฮ้ยตกใจจังเลยลูกเพจก็จะดูออกว่ากูแสดงเขาเขาเลยชอบกูไงอ่ะมึงลองมึงลองแห้งเลย
อ๋อ แฮ่ เชี่ยนี่คือนี่คือการ
เชี่ย
acting
ใช่ไอ้เหี้ยเจ็บเอวเลยสัตว์ กระแทกกระแทกเก้าอี้เจ็บเลยเหี้ย
อ่ะหลังจาก stream เสร็จเที่ยงคืนตีหนึ่งทำอะไร
มานั่งดูว่าเราจะส่งคลิปไหนให้คนตัดไหม
อันนี้ก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ใช่
แล้วถ้าวันหนึ่งต้องมีธุระข้างนอกทำไง
มีสองอย่างก็คือทิ้งแม่งทั้งวันเลยกับไม่ stream เวลาใดเวลาหนึ่งไปเที่ยวแฟนใช่ไหม
อืม
ถ้าไปวันหนึ่งก็คือไม่ stream เลยหรืออาจจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวขอ
อ่า
stream ช่วงบ่ายก่อน
อ่าแล้วค่อยไป
อ่าแล้วเดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกัน
ทำอย่างนี้ทุกวันเลยปะ
ใช่
ไม่มีวันหยุด
ถ้าวันหยุดจะส่วนใหญ่สัปดาห์นึงจะหยุดสักสองวันวันอาทิตย์เนี่ยวันหนึ่งแน่นอนให้ครอบครัว
มีเวลาให้แฟนบ้างมีเวลาให้ครอบครัวบ้าง
ถูกต้อง
มีเวลาให้เพื่อนบ้างไหม
ก็จะประมาณเดือนละครั้งไอ้ที่พูดแล้วดูจริงจังแล้ววะ
<laughs> ก็นี่เราจะได้เห็นละยี่สิบสี่ชั่วโมงของใจร้าวก็จะประมาณนี้ได้ข่าวว่าจบกฎหมายมา
ใช่ครับ
ทำไมถึงมาทำอาชีพเป็นสตรีมเมอร์
เพราะว่าไม่อยากเรียนต่อแล้วมันมีเปิดรับสมัครเข้าทีม .A
อ่ะ
เออก็เลยเกมเนี่ยทางของกูไม่พอเล่นเกมแล้วเขาไล่ออก
ไล่ออกโดน
คือเขาไม่ทีมทีมเจ๊งไอ้เหี้ย
อ๋อเคยเป็นนักแข่ง .A
เออเขาต้องการแบบผลลัพธ์ที่มันรวดเร็วเกินไปมันไม่ทันอ่ะมันไม่กี่เดือนอ่ะเขาก็เหมือนแบบเออก็เข้าใจในมุมมองของเจ้าของธุรกิจเขาต้องการเร็วเข้าใจปะ
อืม อืมอืม เนี่ยใจร้าวเป็นนักแข่ง .A มาก่อนนะครับ สุดยอด
พอตอนนั้นเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นลองทำอย่างอื่นไหมแล้วกลายว่ามันก็มีส่วนสตรีมเมอร์ที่มันเพิ่งเริ่มเข้ามา
อืม อืม
ก็เลยลองตีมดูไปตีมาเฮ้ยชอบว่ะเฮ้ยแม่งสนุกดีว่ะ
อ๋อคือแบบเหมือนแบบเจอแบบรักแรกพบเลยปะ
เออ ใช่
เหมือนเจอนิว เพจเริ่มแรกใช้ชื่อช่องว่า
ใจร้าวเลย
ก็ใช้ชื่อช่องว่าใจร้าวเลย
ใช่พอใจร้าวเสร็จก็สุดท้ายก็เป็นนักพากย์ก็เจอที่เนี้ย
อืมแฟนชื่ออะไร
ชื่อนิว
หรือรู้จักกันได้ไง
ตอนแรกอะไม้อะฟอไอจีมาสมัยก่อนมันมีไอจีใช่ปะล่ะถามเพื่อนว่ามึงคนเนี้ยอยู่ในคณะเราด้วยเหรอวะเอ้ยไม่เคยเห็นหน้าเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเห็นครั้งแรกอะคือแบบไม่ใช่สภาพนี้นะเสียงดังมากมีเขาแล้วก็แบบ
อ๋อ อ่าอ่า อือฮึ อ๋อเขาแพ้อ่ะ
ไม่เออไม่ไม่เคยเสื้อไม่เคยอยู่ในกางเกงเลยไม่เคยเลย
กระเลวกระลาดมาก
คือถ้าอยู่ส่วนตัวจะบอกว่ากูเจ๊กอะ
เออเจ๊จริงอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่ว่าเรื่องจริงแล้วก็
พอเราเห็นเขา
add ไลน์มา
เราก็เลยทัก
ไม่เคยทัก
เออทักกูกูไม่เคยทักบ้าเปล่า
ไม่นิวไม่เคยทัก
เอาไงเอา ก็
อ้าวความจริงคือกูทักไป
อ๋อมึงทักเขาทำไมมึงถึงทักเขาเขาน่ารัก
ชอบไงชอบเลยเอาไม่ได้ทักมันเฮียไม่ชอบ
เฮีย เราเห็นปุ๊บชอบปั๊บ
เออเห็นแล้วแบบอยากบอกเธอรักครั้งแรก
อยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้อยู่ด้วยกันมาถึงขนาดนี้
ทุกอย่างครับทุกอย่างที่เรารู้เป็นนิวผมชอบทุกอย่างครับทุกอย่างที่เรารู้เป็นนิวผมชอบทุกอย่างครับบอกได
เขินเลยเขินเลย้
แค่รักมากมาย
เดี๋ยวกูเป็นแดนเซอร์ให้อ่ะร้องไป
รักเธอมากมาย
คือในเนี้ยไม่ต้องมีนิวก็ได้ที่บอกไป
จบรายการเราจริงจังใช่ไหม
จริงจังจริงจังจริงจังประมาณนี้อันนี้ก็คือ part แล้วก็มาเป็นสตรีมเมอร์ใจร้าวอยู่ทุกวันนี้
ฮะ
ตอนนี้ยอดผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
อ่าเฟซบุ๊กหนึ่งล้านใน YouTube เนี่ยหกแสนกว่าฮะ TikTok ประมาณสี่แสนไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้แบบจริงๆเว้ยคือผมก็แค่คนติดเกมคนหนึ่งที่แบบอยากจะหาอะไรแบบโง่ๆสนุกสนุกลงอะแต่ไม่คิดว่าเฮ้ยผลตอบรับมันก็ดีคนก็ชอบแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบ
เชี่ย อืม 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 วางเป้าหมายต่อไปเออกูกี่คนติดตาม
สักล้านหนึ่งไหมสักแบบ YouTube ล้านด้วย
YouTube ล้าน Facebook เท่าไหร่
เออ สักสองนั้น
สองล้าน Facebook สองล้าน
โอ้
YouTube อีกล้านหนึ่ง
TikTok อีกล้านหนึ่งไป
TikTok อีกล้านหนึ่งก็ภาวนาให้ใจร้าวถึงจุดนั้นครับฝากติดตามเพจใจร้าวเยอะๆด้วยนะครับ
ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยครับฝากด้วยครับ
วันนี้ผมมีคอนเทนต์มาให้คุณครับคุณใจร้าว เมื่อกี้ฟังฟังแล้วเนี่ยใจร้าวดูเป็นคนรักแฟนวันนี้เดอะเป็ดอยู่กับใจร้าวเนี่ยเดอะเป็ดอยากจะได้ความรักแบบนั้นบ้างมึงต้องมาเป็นแฟนกูหนึ่งวันมึงต้องมาเป็นแฟนกูหนึ่งวันต้องมาเป็นแฟนกูหนึ่งวัน
กูไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คอนเทนต์วันนี้นะครับใจร้าวจะมาเป็นแฟนผมหนึ่งวันครับไปดูกันว่าจะเป็นไงไปกันจับมือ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 
มีแอลกอฮอล์ปะ
ทุกคนจับมือจับมือจับมือไปกัน พูดเดี๋ยวก่อนเริ่มเริ่มต้นจากการเรียกกูว่าที่รักก่อนนึกว่ากูเป็นหน้านิว
เออเรียกบีอะ
อ่ะบี
บีเขาอยากไปกินไอติมอ่ะ
บี ได้สิบีเดี๋ยวเดี๋ยวบีเปิดรถให้บีนะบีขึ้นรถเร็ว
องศาบอกเราไม่ใช่แบบนี้นะไปพาใครมา
ไม่มีไม่มีที่รักคิดมากปะที่รักขึ้นปะขึ้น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 
อย่าให้รู้นะ
โอ้ยเถื่อนเลยวะไปครับเดี๋ยวเราไปเจอกันเดี๋ยววันนี้เราจะพาบีไปกินไอติมนะครับผมเดี๋ยว
ไปสักทีกูหิว
<laughs> ไป ไอติมมาแล้วนะครับ วันนี้เราเป็นแฟนกันนะเราก็จะป้อนไหม
แต่อันนี้ไอติมผมนะเออแทนที่ผมจะได้กินคนเดียวแม่งเสิร์ฟมาป้อนกูอีก
ก็ป้อนเนี่ยป้อนก่อนแบบว่าคำแรก
อ๋อ อ่า มึงเที่ยมึงก็เข้ามาเลย ประเด็นผมขอหยิกตัวเองกัน
อ่า อุ้ยเพื่อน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 
กูเช็ดเองได้ป่ะกูเช็ดเองได้ป่ะ ทุกคนลุกว่ะ ต้องดมดมอันนี้อันนี้ผมโดนบังคับทุกคนผมโดนบังคับผมโดนบังคับมา
แต่หน้ามึงดูฟินอยู่นะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวมึงต้องป้อนให้กูบ้างแล้วล่ะ ป้อนมาป้อนกลับไงทุกคนเป็นแฟนกันป้อนไอติมกันเออ
อืม ช็อกโกแลต แดกซะแดกซะ
เดี๋ยวนะมึงมึงมึงคอเป็นอาหมาเลย
มีบราวนี่แล้วก็ไอติมแล้วก็ถั่วนะครับแดกซะไอ้เหี้ย
ความหวานไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีกูผู้ชายสายเถื่อน
อ๋อเถื่อนเถื่อนใช่ไหม
วันนี้ถือว่ามึงตอบโจทย์ถูกนะสำหรับความเป็นแฟนเพราะว่ากูชอบกินไอติมมาก
จริงเหรอ เดี๋ยวเรากินไอติมมาเสร็จนะครับเราจะไปที่บ้านคุณแม่ของใจร้าวทำก๋วยเตี๋ยวนะครับต้อนรับผมนะครับ
ใช่ บ้านผมเวลาแบบว่าอยากจะแบบกินแบบฉลองหรือแบบมีคนที่บ้านมามีแขกมาแล้วทำก๋วยเตี๋ยวจะเป็นเหมือนแบบเหมือนลวกเส้นไว้แล้วก็มีหมูมีกุ้งมีปลาแล้วก็ลวกกันเองอะไรเงี้ย
อืมก็คือแบบที่
เป็นเหมือนบุฟเฟ่บุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวอะ
เดี๋ยวนี้ก็ขออยู่เป็น family กับไม้สักวันหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ
เข้าเลยครับเลย
ดูไปดู
ไปล้างมือก่อน
นี่ไงมีเกี๊ยวทอด แล้วก็มีกระเทียมเจียวอย่างเงี้ย
ต้อนรับเธอนะจ๊ะแต่
เนี่ยอันนี้คุณแม่อันนี้คุณแม่ครับ
ครับ
No
นี่คุณแม่
สวัสดีค่ะ เกิดมาทั้งที
เดี๋ยวนี้เราจะได้กินก๋วยเตี๋ยวฝีมือแม่กัน
แชร์ด้วย
อร่อยปะ
แชร์
ลอยลอย
ถ้าไม่ต่อหน้ากล้อง
ก็อร่อย บ้านแม่กูไอ้เหี้ย ไปแล้ว
ก็วันนี้นะครับก็จบไปแล้วสำหรับหนึ่งวันกับใจร้าวนะครับ เป็นไงเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ดีก็ดีแต่ไม่ดีต้องเป็นแฟนมึงนี่แหละไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ดีตรงไหนมีกูเป็นแฟนไม่ดีเหรอ
ก็ดีแล้วที่เป็นวันเดียว มันดีเกินไง
อ๋อ
มันดีเกินไปมันดีเกินไป
นี่คือที่มาของคำว่าดีเกินไป
ใช่เดี๋ยวใจกว่าจะเกเรได้
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ จะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
โอเคก็ก็วันนี้ก็มาอยู่หนึ่งวันกับมึงก็ได้เห็นแบบ moment อะไรต่างๆของมึงได้รู้ว่ามึงแบบว่า stream ยังไงมีการวางแผนยังไงแล้วได้เห็น moment ไหมเป็นคนรักแฟนรักครอบครัวแล้วก็แบบว่ามีการวางแผน stream ที่ที่ดีในระดับหนึ่ง
ดีเหรอวะก็ดีมั้งส่วนส่วนใหญ่ก็จะเล่นตามใจฉันนะ
ก็ดี <laughs> อันนี้ถามในใจเลย stream ทุกวันนี้เหนื่อยปะ
มันเหนื่อยมากทุกคนความเหนื่อยของเราอ่ะมันทำให้ลูกเพจอ่ะได้รอยยิ้มแค่นี้มันก็ดีมากๆแล้วจริงไหมอ่ะเราก็ยอมทำเพื่อให้ทุกคนได้สนุกแค่นี้ก็โอเคมากแล้ว เพราะว่าอย่าลืมสนับสนุนกันต่อไปด้วยครับผมครับ
ก็วันนี้ก็น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วสองทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวกูกลับบ้านแล้ว
อืม
ไงก็ เจอกันในคลิปหน้านะครับว่าผมจะไปป่วนใครต่อจะไปอยู่หนึ่งวันกับใครครับอยากให้ผมไปหนึ่งวันกับใครคอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับยังไงก็ฝากติดตามใจร้าวด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยครับถ้าอยากให้มีต่อไปนะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
แต่ทำยังไงใจมันไม่ฟัง
หัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง
ทุกครั้ง
ดึงดันไปรักเธอ
ห้ามตัวเองว่าพอสักที
กับเธอคนนี้ไม่ต้องไปเจอ
ไม่มีวันเป็นเจ้าของใจเธอ
พร้อมกัน
ใจกำลังเกเรเสมอ
ใจยังเกเรเสมอไม่เคยจะเชื่อฟัง